สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา แนะนำสินค้านะคะ ที่เป็นหมึกเสียบไม้ทั้งหมดในร้านเรานะคะ ที่มีอยู่ตอนนี้เนาะ นะคะ ลูกค้าจะทักเข้ามาถามกันบ่อยๆเลย อยากจะสั่งแต่ว่ายังเรียกชนิดปลาหมึกไม่ถูกนะคะ วันนี้เราก็เลยจะเอามาให้ดูทีละอย่างเลยนะคะ คือถ้าลูกค้าเข้ามาทางหน้าเพจเราเนี่ยจะเห็นรูปในอัลบั้มที่เราลงไว้นะคะ ที่โพสต์บนสุดเลย เราจะปักหมุดไว้บนสุดเลยนะคะ เกี่ยวกับราคาแล้วก็ หมึกเสียบไม้ทุกอย่างว่าเรามีอะไรอยู่บ้างนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาให้ดูทีละตัวเลยนะคะ แล้วก็จะแนะนำเกี่ยวกับวิธีการสั่งสินค้าให้ลูกค้าเลยนะคะ ก่อนอื่นลูกค้าเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะต้องเจอรูปในอัลบั้ม นะคะอันนี้เราอยู่ที่ร้านเราก็จะมีตัวนี้ให้ลูกค้าไว้ดูเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าเข้าไปทางเพจเนี่ย ลูกค้าก็สามารถดูได้เลยที่โพสต์บนสุดที่เราปักหมุดไว้เนาะ นะคะ อันแรกเลยนะคะ จะเป็นไม้เล็กนะคะ ตอนนี้ไม้เล็กของเราเนี่ย เราจะเหลือแค่2อย่างเท่านั้นนะคะ ที่เป็น ที่ลูกค้าสั่งมากที่สุด แล้วก็เป็นที่นิยมมากที่สุดนะคะ ไม้เล็กเมื่อก่อนเนี้ยเราจะมีอยู่5แบบ แต่ทีนี้ว่าเรายกเลิกไป เพราะว่า เราจะเอาตัวที่มันเป็นยอดขายสูงสูงที่ลูกค้านิยมกินแล้วก็นิยมขายกันนะคะ มันจะเหลืออยู่แค่2แบบเท่านั้นนะคะ ก็คือ เป็นหนวดหมึกยักษ์แล้วก็คอหมึกนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราจะให้ดูของจริงเลยนะคะ ว่าขนาดมันเท่าไหร่เนาะ มาดูตรงนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นคอ นะคะ คอก็คือตัวด้านบน ลูกค้าเห็นนะคะ คอนี่ก็คือตัวด้านบนนะคะ คอหมึก อันนี้เราส่งอยู่ไม้ละ7บาท ลูกค้า ไม้ละ7บาทเรามีขั้นต่ำนะคะ ขั้นต่ำคือ100ไม้นะคะ ลูกค้าสามารถสั่ง2อย่างนี้ค้ากันได้อย่างละ50ให้ได้จำนวน100ไม้นะคะ อันนี้คอหมึก แล้วก็ส่วนหนวดยักษ์ก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ ขนาดนี้เลยนะคะ ลูกค้า อันนี้เป็นหนวดหมึกยักษ์นะ หนวดหมึกยักษ์ด้านล่างนะคะ จะเป็นขนาดนี้นะคะ ไม้ละ7บาทของเรา นี่นะคะ สินค้าของเราเนี่ยเป็นสินค้าที่เสียบไม้เนี่ยคือล้าง ทำความสะอาดเรียบร้อยพร้อมขายได้เลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรได้ ไม่ต้องไปทำอะไรขายได้เลย นะคะ ไม่ต้องไปล้างอีกรอบนึงเพราะว่าเราล้างให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สินค้าตัวต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเห็นเป็นตัวนี้หมึกสายตัวนะคะ อันนี้เราเสียบทั้งตัวนะคะ ลูกค้า ส่งไม้ละ47บาท ก็คือเป็นตัวนี้เลยเนาะ สวยๆอย่างนี้เลยค่ะ ลูกค้า สวยๆสดๆแบบนี้เลยค่ะ ไม้ละ47 บาทนะคะ ส่วนเป็นไม้ใหญ่เนี่ย ลูกค้าไม่ต้องมีขั้นต่ำนะคะ สามารถสั่งตามจำนวนที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะหมึกสายไซส์เนี้ยเราจะคัดทีละตัวเลยนะคะ ลูกค้าทำความสะอาดเรียบร้อย แล้วก็เสียบเป็นตัวๆแบบนี้ อันนี้ด้านหน้าจะเป็นหนวดนะคะ ตัวเขาจะอยู่ด้านหลังอย่างนี้เนาะเราจะเสียบซ่อนตัวแบบนี้นะคะ อันนี้ลูกค้าสามารถสั่งตามจำนวนที่ต้องการได้เลยนะคะ เรียกว่าหมึกสายทั้งตัวนะคะ ตัวนี้เนาะ ต่อไปนะคะ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้เลยหมึกอาเจน หมึกกล้วยอาเจนเนี่ยเราจะมีอยู่2อย่างลูกค้า มีแบบตัวที่มีไข่อยู่ด้านในกับตัวที่ไม่มีไข่อยู่ด้านในนะคะ เราจะลงราคาไว้ชัดเจนเลยเนาะ กล้วยอาเจนตัวไม่ไข่เนี่ยเราจะส่งไม้ละ45 บาท ส่วนตัวที่มีไข่เราจะส่งไม้ละ50นะคะ ตัวมีไข่เนี่ยมันจะเป็นแล้วแต่ฤดูกาลของเขานะคะ ไม่ได้มีตลอดนะคะ ลูกค้าต้องทักถามเข้ามาก่อนเนาะ อันนี้คือสินค้าจริงนะคะ ตัวนี้คือตัวละ50 บาท คือตัวที่ไม่มีไข่อย่างที่บอกนะคะ ตัวละ50 บาท หมึกทุกตัวเราคัดไซส์ที่ ลูกค้าเอาอย่างนี้ดีกว่า เราพูดง่าย ๆ ว่าทุกอย่างที่เราขายให้ลูกค้าเนี่ย เราทำเหมือนที่เราขายหน้าร้านตัวเองนะคะ เพราะว่าเราที่ร้านเราก็ย่างขายอยู่ด้วยนะคะ เนี่ยอย่างตัวเนี้ย50 บาทกล้วยอาเจนเราจะคัดมาอย่างสวยเลย เสียบส่งให้ลูกค้า ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย ลูกค้าสามารถไปขึ้นวางร้านได้เลยขายได้เลยนะคะ ส่วนตัวนี้คือตัวอย่าง ที่บอกว่ามีไข่ข้างใน สังเกตตัวมีไข่เนี่ยตัวเขาจะไม่โตเท่ากับตัวไม่มีไข่นะคะ ตัวเขาจะเล็กกว่า ตัวมีไข่นะคะ เนี่ยแบบนี้เราจะส่งที่50 บาท คือเวลาย่างออกมาแล้วไข่เขาจะไข่ธรรมชาติของเขาเลยอยู่ข้างในนะคะ ซึ่งบางฤดูอาจจะไม่มีนะคะ บางเดือนอาจจะไม่มี อันนี้ต้องถามเข้ามาก่อนเนาะ ไปตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปจะเป็น หนวดหมึกยักษ์นะคะ อันนี้เป็นไซส์ใหญ่แล้วนะคะ ลูกค้าส่งไม้ละ15 บาทนะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้เนาะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวหนวดหมึกยักษ์ ที่เราจะส่งไม้ละ15 บาท นี่นะคะ จะเป็นไม้ใหญ่ ๆ แบบนี้เลย ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า สินค้าทุกอย่างเราทำตามออเดอร์ลูกค้าเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งมาเลยต้องการเท่าไหร่อย่างไม้ใหญ่เนี่ยลูกค้าสั่งตามที่ลูกค้าอยากได้เลย5 ไม้10 ไม้20 ไม้แล้วแต่เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบหนวดหมึกยักษ์ไม้ใหญ่กับไม้เล็กให้ดูเนาะ อันนี้ไม้7 บาทนะคะ ลูกค้า ส่วนอันนี้ไม้ละ15 บาทจะต่างกันอย่างนี้ แต่ว่าใช้หนวดชนิดเดียวกันทั้งหมดนะคะ คือต้องขอย้ำลูกค้าตรงนี้เลยว่าของที่เราใช้เนี่ยเป็นของที่เราคัดเกรดมานะคะ หนวดเนี่ยจะเป็นหนวดของเปรูแท้ๆก็คือว่าทำไมต้องเป็นเปรูแท้ๆทำไมไม่เป็นจีนทำไมไม่เป็นอะไรเพราะว่าหนึ่งหนวดเปรูเนี่ย เนื้อหมึกของเปรูเนี่ยเขาจะดีค่ะเวลาย่างเนี่ยเขาจะไม่ยุ่ยเขาจะไม่เปื่อยนะคะย่างแล้วจะกรอบเด้งนะคะเนื้อดีมากเราก็เลยต้องใช้เกรดนี้เท่านั้นนะคะ เราเปรียบเทียบให้ดูแล้วเนาะไม้ใหญ่กับไม้เล็กนะคะลูกค้า แล้วก็ตัวต่อไปนะคะลูกค้า คอที่เมื่อกี้มีเป็นไซส์เล็กแต่อันนี้เป็นไซส์ใหญ่นะลูกค้า ส่งไม้ละ14 บาทนะคะ คอนี้ก็เหมือนกันค่ะลูกค้าเราใช้แต่ของเปรูเท่านั้นนะคะ เพราะว่าหนึ่งเกรดเขาดีมากเวลาย่างเนี่ยลูกค้าจะไม่เจอปัญหาที่แบบติดตะแกรงหรือว่า หดจนเหลือเล็กนิดเดียวนะคะอันนี้มีเวลาย่างเนี่ยมีแต่ฟูขึ้นเด้งขึ้นนะคะเพราะว่าเนื้อเขาดีแล้วเราใช้แบบว่า ใช้แบบไม่ดองน้ำก็คือสินค้ามาถึงปุ๊บเราจะล้างทำเสียบเลยนะคะไม่มีการมาแช่ไว้หลายๆวันแล้วค่อยทำให้ลูกค้าอย่างนั้นนะคะ อาจจะมีที่เขาทำมาแช่น้ำเนี่ยเพื่อที่ต้องการให้น้ำหนักมันขึ้นนะคะแต่ว่าเราจะไม่อย่างนั้นเพราะว่าเราต้องเน้นว่าลูกค้าเอาไปย่างขายนะคะเราต้อง เน้นความสำคัญจุดนี้เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบให้ดูนะคะระหว่างคอไม้เล็ก6 บาท ไม้ใหญ่14 บาท ไม้เล็ก7 บาทค่ะไม้เล็ก7 บาทแล้วก็ไม้ใหญ่14 บาทนะคะ ขนาดเขาก็จะต่างกันแบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเอาไปขายตามทำเลตามความต้องการของลูกค้าเลยว่า ลูกค้าอยู่จุดไหนอยากขายที่ประมาณราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลูกค้าจะชอบ บางทีก็ยังไม่เคยขายจะถามแม่ค้าว่า เอ้ยอย่างนี้เราต้องไปขายเท่าไหร่ดีอันนี้แม่ค้าตอบตรงๆเลยนะว่าอยู่ที่ทำเลลูกค้าเท่านั้นนะคะ เราตั้งราคาขายไว้ให้แล้วเนี่ย มันดีตรงที่ว่าเราตั้งราคาไว้ให้ลูกค้าเนี่ยลูกค้าสามารถรู้เลยว่าลูกค้าจะได้กำไรจากตรงนี้เท่าไหร่นะคะไม่ต้องไปคิดต้นทุนไม่ต้องไปคำนวณอะไรทั้งสิ้นนะคะ ประมาณนี้อันนี้คือข้อดีของหมึกเสียบไม้เขาเนาะ คือลูกค้าไม่ต้องคิดเยอะนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นตัวหมึกกระดองบ้าง ทีนี้หมึกกระดองบ้างหมึกกระดองเนี่ยเราจะมีหลายไซส์มากๆเลยนะคะลูกค้า เราจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะอย่างเช่นหมึกกระดองไซส์ ตัวละ3 ขีดเนาะตัวละ3 ขีดเนี่ยถ้าเราเสียบไม้ส่งเนี่ยเราจะส่งอยู่ที่ตัวละ80 บาท ว่าด้วยเรื่องหมึกกระดองนะคะลูกค้าหมึกกระดองของเราก็จะไม่เหมือนที่อื่นนะ เราจะใช้หมึกกระดองแห้งๆเกรดแม่กลองเท่านั้นนะคะ หมึกกระดองที่ขึ้นมาจากเรือไม่ใช่หมึกกระดองฟิตไม่ใช่หมึกกระดองที่บวมน้ำนะคะ สังเกตจากหัว จากรูปร่างเขานะคะก็คือหัวเนี่ยต้องแน่นต้องสดแบบนี้เลย ใสขาวแบบนี้เลยนะคะ ส่งไปถึงมือลูกค้าเนี่ยอยู่ได้อีก4 วัน 5 วันได้สบายๆค่ะลูกค้า นะคะหมึกกระดองเกรดนี้คือเกรดที่ดีที่สุดนะคะ เนื้อหนาย่างดีนะคะ เนี่ยไซส์เนี้ยเราจะส่งที่80 บาท ตัวละประมาณ3ขีด ตัวละประมาณ3ขีดนะคะ ลูกค้า นะคะ ส่วน หมึกกระดองไซส์นี้นะคะ จะประมาณตัวละ2ขีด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 ประมาณเนี้ยค่ะ2ขีด3ขีดไม่ถึงนะคะ2ขีดกว่าๆ อันเนี้ยเราขายเป็นกิโลอยู่หน้าร้านนะคะ กิโลละ200 บาทนะคะ ลูกค้าไซส์นี้นะไซส์นี้กิโลละ200 บาท แต่ถ้าลูกค้าอยากจะได้แบบเสียบไม้นะคะ เราก็มีนะ แบบเสียบไม้อยู่ตรงนี้ค่ะ แบบเสียบไม้อยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้ที่หน้าเพจเราลงไว้นะคะ ที่หน้าเพจเราลงไว้เป็นไซส์นี้เลย เป็นไซส์นี้เลยนะคะ ลูกค้า เป็นไซส์นี้เลยค่ะ เราจะส่งไม้ละ60 บาท เป็นไซส์8ตัวโลนะคะ ลูกค้า เป็นไซส์8ตัวโลนะคะ ตัวหนึ่งจะขีดกว่าๆถึง2ขีดนะคะ ลูกค้า ส่งไม้ละ80 บาท ลูกค้าจะไปขายเท่าไหร่เนี่ยไปคำนวณได้เลยค่ะ ว่าลูกค้าจะสามารถขายอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ อันนี้เราจะไม่บอกเนาะ เพราะว่าแล้วแต่ทำเลลูกค้านะคะ อย่างที่แจ้งเนี่ยเราจะส่งไว้ ไม้ละ60 บาทนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่นิยมมากๆนะคะ ก็คือ เป็นหมึกสาย เมื่อกี้นี้เราให้ดูเนี่ยเป็นหมึกสายตัวที่ส่งไม้ละ45อันนี้คือเสียบทั้งตัวนะคะ แต่อันนี้จะแตกต่างตรงที่เราหั่นเป็นชิ้นค่ะ เราหั่นเป็นชิ้นนะคะ ลูกค้า หั่นเป็นชิ้นเราส่งไม้ละ18 บาทนะคะ เราจะเอาตัวเขาเนี่ยมา ตัดชิ้นตัดชิ้นแบ่งแบ่งแบ่งแล้วก็เสียบตามอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ไม่มีขั้นต่ำเหมือนกันสำหรับ ที่ไม่ใช่ไม้ละ7 บาทนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งได้ตามต้องการนะคะ ชัดเจนนะคะว่าไม้ใหญ่ไม่มีขั้นต่ำเนาะเนี่ยเปรียบเทียบให้ดูนะคะ สายทั้งตัว45บาท47 บาท สายหั่นชิ้น18 บาทนะคะ ลูกค้าก็คำนวณดูว่าเอ้ยตลาดเราเหมาะสมกับแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าก็สั่งเข้ามาได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปก็จะเป็นหมึกกระดองอีกไซส์หนึ่งนะคะ อันนี้ก็ลูกค้านิยมมากๆ ไซส์นี้นะคะ จะเป็นหมึกกระดองตัวเล็กนะคะ เราส่งที่ราคาไม้ละ22 บาทแบบนี้เลย อันนี้แจ้งเลยนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าตัวย่อมกว่านี้เราจะใส่4แต่ถ้าตัวขนาดนี้เราก็จะใส่3มันต้องดูตามความเหมาะสมนะคะ ก็คือเราจะบางทีเนี่ย มันจะไม่เป๊ะๆนะคะ ลูกค้าเราจะดูตามความเหมาะสม แล้วก็ให้ได้ขนาดที่ขายได้ที่ลูกค้าสามารถเอาไปขายต่อได้นะคะ22 บาทเราจะส่ง อันนี้คือเราใช้เกรดเดียวกันกับตัวใหญ่นะคะหมึกกระดองเรา เนื้อหนาสดสังเกตสีสังเกตหัวได้ นะคะ เป็นหมึกกระดองเกรดที่เราคัดมาแล้วนะคะ หน้าร้านเราขายยังไงก็คือเราส่งลูกค้าอย่างนั้นเหมือนกันนะคะ ต่อมาเลยนะคะ ต่อมาเป็นหมึกกล้วยค่ะ ตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะลูกค้า อันนี้ก็มีจุดแตกต่างนะ หมึกกล้วยผ่าตาเนี่ยที่เราลงไว้หน้าเพจนะคะ ลูกค้าดูตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นผ่าตาตัวที่มีไข่ หมายถึงตัวเท่ากันเนี่ยแหละค่ะ ตัวเท่ากันเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเขามีไข่อยู่ข้างในเนี่ย เราจะส่งที่ราคา25 บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นหมึกกล้วยที่ไม่มีไข่นะคะ ไซส์เดียวกัน เราจะส่งที่18 บาทนะคะ หมึกกล้วยนี้เราก็จะคัดมาแบบว่าตัวเป๊ะๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้า ตัวเป๊ะๆแบบนี้เลยนะคะ เราจะส่งตามราคาที่บอกนะคะ หมึกไข่มีไข่ข้างในส่ง25ไม่มีไข่18 บาทนะคะ ลูกค้า อันนี้สั่งตามจำนวนที่ต้องการได้เหมือนกันนะคะ ไม่มีขั้นต่ำนะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ต่อไปเนื้อปลาหมึกค่ะ ลูกค้า อันนี้ก็ขายดีนะคะ ลูกค้านิยมทานมาก เนื้อปลาหมึกตัวนี้นะคะ เราจะลงไว้15 บาทนะคะ ลูกค้า เป็นเนื้อหมึกเปรูแท้เหมือนกันนะคะ เวลาย่างไม่เปื่อยไม่ยุ่ยแน่นอนนะคะ กรอบนอกนุ่มในค่ะแบบนี้นะคะ ข้างนอกมันจะตึงๆ แล้วข้างในจะนุ่มๆ ทานอร่อยไม่เปรี้ยวนะคะ เน้นเลยว่าไม่เปรี้ยว แต่ถ้าเป็นเกรดเนื้อที่เป็นเกรดรองนะคะ เป็นเนื้อจากจีนหรือว่าเป็นเนื้อจาก ที่อื่นเงี้ย เวลาเรากินเนี่ยเราจะรู้เลยรสชาติเขาจะออกเปรี้ยวๆนะคะ แต่อันเนี้ยไม่เปรี้ยวอร่อยมากนะคะ เพราะว่าเราใช้เนื้อคัดเกรดมาโอเคนะคะสำหรับตัวนี้ ไม่มีขั้นต่ำเหมือนกันนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะหมึกกระดองเมื่อกี้ยังบอกหมึกกระดองลูกค้าไม่หมดนะ ลูกค้าถ้าเกิดลูกค้ามาหน้าร้านเนี่ยหมึกกระดองเราจะมีหลายไซส์มากเลย อย่างไซส์เนี้ยยกตัวอย่างนะคะ ตัวเนี้ยประมาณ5ขีดถึง6ขีด คือเราจะมีทุกไซส์ค่ะ ตั้งแต่5ขีด6ขีดตัวละโล ตัวละ2ขีด อันนี้ราคาอย่างเรายกตัวอย่างตัวนี้นะคะ หน้าร้านเราจะขายอยู่ที่โลละ230 บาทนะคะ230 บาทก็คือประมาณ2ตัวโลกว่าๆนะคะ ลูกค้า พวกเนี้ยลูกค้าที่จะสั่งไปย่างเนี่ย สามารถให้เราทำความสะอาดได้ แต่จริงๆไม่ต้องเสียบก็ได้นะคะ ถ้าเป็นไซส์ใหญ่แบบนี้นะคะ ถ้าอยากได้ลองสอบถามราคากันเข้ามาได้ เพราะว่าเราจะไม่ได้ลงไว้หน้าเพจนะลูกค้านะสำหรับหมึกกระดองอ่ะ ถ้าลูกค้าสั่งแบบอยากได้ไซส์อย่างนี้อย่างนี้ระบุมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราแจ้งราคาให้ได้นะคะ ประมาณนี้เนาะ ส่วนเครื่ององค์ประกอบต่างๆทั้งหลายนะคะ เราจะมาเริ่มต้นอยู่ที่ ยังมีไข่อีกอย่างหนึ่ง ไข่หมึกกระดองตัวนี้นะคะ เราจะไม่ได้ลงแบบเสียบไม้ไว้หน้าเพจเนาะ แต่เราจะลงไว้แบบเป็นกิโลนะคะ ลูกค้าสามารถซื้อแล้วไปเสียบได้เอง อันนี้เราจำหน่ายอยู่ที่โลละ420 บาท 1 กิโลนะคะ420 บาทนะคะ แต่ถ้าลูกค้าต้องการที่จะให้เราเสียบให้จริงๆ ลูกค้าสามารถสั่งได้นะคะ เป็นไม้อย่างเงี้ย ไม้ละ50 บาท ไม้ละ50 บาทนะคะ ลูกค้าใช้ไซส์ใหญ่อย่างนี้นะคะ ไซส์ใหญ่อย่างนี้ จะสั่งเป็นไม้หรือว่าจะสั่งเป็นกิโลเนี่ยอันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลยแต่ว่าบอกเลยว่าส่วนใหญ่ลูกค้าจะสั่งเป็นกิโลนะคะ ไปเสียบกันเอง เพราะว่า ไปทำราคาได้นะคะ ไปทำราคาได้อยากจะขายไม้ละเท่าไหร่เท่าไหร่ก็สามารถไปดัดแปลงได้เลยนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ขายดีของร้านเราเนาะ จะเป็นตัวนี้ค่ะ ไข่หมึก ไข่หมึกกล้วยแท้ๆไม่ผสมแป้ง 100% อันนี้เราพูดได้เลยว่า 100% เพราะว่าที่ร้านเราทำเองนะคะ ที่ร้านเราจะทำเองเนาะ ไข่หมึกกล้วย ใช้ไข่กล้วยแท้ๆไม่ผสมแป้ง 100% นะคะ เราจะทำใหม่ๆสดๆทุกวันเนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ลูกค้าดูตรงนี้นิดนึงนะคะ เนี่ย เราจะนึ่งใหม่ๆทุกวันเลยนะคะ อันนี้เราทำเองทุกขั้นตอนค่ะ ลูกค้ารับรองได้ ถ้าลูกค้าได้กินเนี่ยเอาไปขายเนี่ยแล้วลูกค้าได้ชิมเนี่ยลูกค้าจะรู้เลยว่ารสชาติของไข่แท้มันเป็นยังไง และ มันจะแตกต่างกับที่อื่นยังไงนะคะ ตัวนี้เป็นเหมือนกับว่าเป็นแบรนด์ของเราเองนะคะ เรากล้าพูดได้ เราทำ ไม่ผสมแป้งไม่มีสารกันบูดทำสดทำใหม่ทุกวันนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในการขายปลาหมึกย่างก็คือน้ำจุ่มปลาหมึก น้ำจุ่มปลาหมึกที่เป็นสีเหลืองๆอะค่ะ ลูกค้าที่ทำให้เขาเป็นสีเหลืองอะก่อนย่างเราก็มีขายนะคะ อย่างขวดเนี้ยเราส่งอยู่ที่ราคา35 บาทนะคะ3 ขวด100เดียวนะคะ ความจุก็นี่เลยเท่านี้เลยค่ะ ประมาณลิตรครึ่งนะคะ ลูกค้าสามารถเอาไปใช้ได้นานค่ะ ไปเทใช้ส่วนที่ยังไม่ใช้เก็บไว้ได้ แต่ส่วนไหนที่เราจุ่มแล้วเราทิ้งเลยนะคะ ทิ้งเลยไม่เก็บนะคะ แล้วก็มาถึง หัวใจสำคัญของหมึกย่างก็คือน้ำจิ้ม ค่ะลูกค้า ที่ร้านเราก็จะมีน้ำจิ้มขายเป็นกิโลนะคะ เราจะใช้อยู่2สูตรนะคะ ลูกค้า น้ำจิ้มเผ็ดเปรี้ยวตัวนี้นะคะ สีแดงนี่คือน้ำจิ้มเผ็ดเปรี้ยวนะคะ กิโลหนึ่ง140 บาทนะคะ ถุงนี้ก็คือถุงละ1 กิโลนะคะ ลูกค้า แล้วก็อีกสูตรหนึ่งที่เราใช้อยู่ก็คือ น้ำจิ้ม หวานเผ็ด นะคะ ลูกค้า หวานเผ็ดเนี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละ120 บาท ถุงนี้คือ1 กิโลนะคะ ถุงนี้คือ1 กิโล เวลาเราใช้ถ้าเป็นสูตรของร้านเราเนี่ย เราจะใช้2อย่างนี้คู่กันนะคะ ลูกค้า เราจะใช้2อย่างนี้คู่กันนะคะ เป็นสูตรของที่ร้านเราเท่านั้นนะคะ ลูกค้า140แล้วก็120นะคะ โอเค นะคะ ส่วน เรื่อง การสั่งสินค้านะคะ ลูกค้าสามารถ แคปรูปจาก หน้าโพสต์เราที่เราลงโพสต์ไว้บนสุดนะคะ แคปรูปแล้วก็ทัก inbox ก็คือตัวสีฟ้าๆนะคะ ทักเข้าไปแจ้งจำนวนนะคะ จะมีแอดมินคอยสรุปยอดให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าอยากรับอย่างละเท่าไหร่เท่าไหร่ให้ระบุไปให้ชัดเจนเลยนะคะ ส่วนเรื่องจัดส่ง ลูกค้าสามารถแจ้งเข้าไปได้เลยค่ะ ว่าจะให้จัดส่งที่ไหนนะคะ เดี๋ยวแอดมินเนี่ยเขาจะสรุปว่าค่าส่งเท่าไหร่นะคะ เป็นต่างจังหวัด หรือว่าเป็นพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ เราส่งให้ได้ทั่วประเทศนะคะ ลูกค้าทั่วประเทศเลยนะคะ แล้วก็ ที่อยากจะเน้นเลยว่าหมึกเสียบไม้ของเราแตกต่างจากที่อื่นยังไงก็คือหนึ่ง ที่สำคัญเลยอ่ะเราขายเองค่ะ เราขายเองเราเลยรู้ว่าหมึกเนื้อไหนแบบไหนจะมาย่างแล้วดีแล้วโอเคนะคะ แล้วก็วิธีการเก็บรักษาเราจะแจ้งให้ลูกค้าทราบหลังจากที่มีการสั่งซื้อสินค้านะคะ ทุกอย่างนะคะ รายละเอียดทุกอย่าง ร้านเราจะมีเป็นแฟรนไชส์ด้วยนะคะ ลูกค้าถ้าสมมุติว่าลูกค้าเนี่ย สนใจที่จะเป็นแฟรนไชส์จริงๆเนี่ยลูกค้าเราจะ สามารถสอนให้ทุกอย่างเลยจากตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าเรามีร้านตัวอย่างจริงนะคะ เราขายจริงนะคะ ลูกค้าที่สนใจจริง ๆ ที่อยากจะเป็นแฟรนไชส์เราเนี่ย ให้ลูกค้ามาเรียนรู้ที่ร้านเราได้เลยนะคะ ให้มาเรียนรู้ที่ร้านเราได้เลยนะคะ มาอยู่ตรงนี้เลย เราจะสอนหมดกระทั่งการเสียบ การล้างนะคะ การย่างนะคะ จนกว่าลูกค้าจะเป็น อันนี้เราพูดถึงในกรณีแฟรนไชส์นะคะ แฟรนไชส์ตอนนี้เราขายอยู่ที่ 19,990 บาทนะคะ 19,990 เนี่ยลูกค้าจะได้เคาน์เตอร์ ซึ่งเป็นเคาน์เตอร์ ตัวที่ขนาดที่เราลงไว้หน้าเพจเนาะ ได้ถาดได้อุปกรณ์การขายครบทุกอย่าง และมีปลาหมึกฟรีให้อีก 3,000 บาทนะคะลูกค้า คือเป็นราคาที่ถูกมากๆ และหนึ่งก็คือลูกค้าได้ความรู้ไปด้วยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าคิดว่าตัวเองยังไม่ถึงขั้นที่จะแบบทำจริงจังอยากจะลองก่อน เราก็แนะนำให้เป็นหมึกเสียบไม้เนาะหมึกเสียบไม้เนี่ยลูกค้าก็อยากจะลองขายมาสั่งได้เลยค่ะ สั่งเราได้เลยนะคะ ส่วน เรื่องรายละเอียดการส่งต่างๆ ตามที่แจ้งนะคะ ลูกค้าสามารถระบุพื้นที่เข้าไปนะคะ ระบุพื้นที่เข้าไป ค่าส่งอ่ะแต่ละพื้นที่จะแตกต่างกันนะคะ ลูกค้า แล้วก็ถ้าเกิดว่าสนใจจะสอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดที่ แม่ค้ายังไม่ได้พูด แล้วอยากรู้ตรงไหนเนี่ย เบอร์โทรเราจะมีไว้ให้นะคะ เบอร์โทรเราจะมีไว้ให้นะคะลูกค้า เบอร์โทรเราจะมีไว้ให้อยู่แล้วนะคะ หน้าเพจคิงสมิธนี่เลย ลูกค้าแคปรูปไว้เลยค่ะ แคปรูปเบอร์โทรไว้เลยนะคะ นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราจะลองย่างหมึกให้ลูกค้าดูอย่างหนึ่งดีกว่าอ่ะ เราหยิบจากหน้าร้านเราเลยเนาะที่เราขายเองนะคะ กับอันที่เราให้ลูกค้าดูเมื่อกี้นะว่าเหมือนกันไหมนะคะ นะคะ อันนี้น้ำจุ่มนะคะ น้ำจุ่ม อันนี้เป็นหมึกสายเรานะคะหมึกสาย น้ำจุ่มที่เมื่อกี้ให้ลูกค้าดูว่าที่เราขายขวดละ35 บาท น้ำจุ่มตัวนี้เนาะ เนี่ย เราก็จุ่มให้เขามีสีสวยน่าทานแบบนี้นะคะ แป๊บเดียวแล้วดูเวลาย่างนะคะ ว่าที่เราบอกว่าย่างแล้วหมึกเรามันจะเป็นยังไงนะคะ ลูกค้า พอโดนไฟปุ๊บ นะคะ ลูกค้าสังเกตนะคะว่าถ้าเป็นหมึกที่เขาบวมเนี่ยเขาบวมน้ำเนี่ย มันจะไม่มีการฟูหรือว่าการเด้งขึ้นแบบนี้นะคะ ลูกค้า เนี่ย แต่ถ้าเป็นหมึกที่ไม่ได้ผ่านการดองน้ำมาเนี่ย เวลาโดนไฟปุ๊บเขาจะเด้งทันทีอย่างนี้เลยค่ะ เขาจะเด้งขึ้นทันทีแบบนี้เลยเนาะ นี่แบบนี้เลยนะคะ เนี่ย ลูกค้าดู เนี่ยดูความเด้ง นะคะ ลูกค้า อันนี้เป็นหมึกสายผ่าที่เราบอกว่าส่ง18 บาทเนาะ เนี่ยค่ะ หัวใจสำคัญของการย่างคือ ปลาหมึกทุกอย่างที่เรามาใช้เสียบเนี่ย มันต้องสดนะคะ เนื้อต้องดีนะคะ แล้วต้องบวกกับน้ำจิ้มที่โอเคนะคะ แค่นี้ลูกค้าก็สามารถเปิดร้านได้แล้วค่ะ ให้ดูประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าร้านกันต่อนะคะ ลูกค้า อันนี้เป็นร้านหมึกย่าง